อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรเนอจะได้ตามจองกรรมจองเวรจองน้ำจองมารเรื่องในร่างเรื่องแก้วต่อกันตั้งแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไปให้เพิ่นมีโชคได้มามี
ไม่เกิน ตี 5:30โยมต้องมา standby หน้าโรงแรมเพื่อเตรียม กระเป๋าขึ้นรถตรวจเช็คคนให้เรียบร้อย ก็จะได้มอบหมายหน้าที่ในการเช็คคนขึ้นรถคันที่1คันที่2ให้เรียบร้อย
บาสใส่เหรอ น่ารักดี
ส่วนท่านที่ ไม่ได้นอนที่โรงแรมก็พักที่วัดก็ทางวัดได้จัดเตรียม สถานที่ไว้ให้เรียบร้อยไม่ต้องเป็นกังวล
เราไม่มาอย่างนี้เราก็ใส่
แล้วก็จากนั้น โยมมาถึงวัดไม่เกิน7 โมงเช้า
ถ้าไม่มาอย่างนี้
ก็จะมีโรงทานมีเจ้าภาพออกโรงทานไม่ว่าจะเป็น โยมพี่จูตลาดดาวคะนองเป็นเจ้าภาพ ไข่ลวก กาแฟดำ มีเจ้าภาพออกโรงทานขนมจีนน้ำยามี พี่เตี้ยกับพี่ภูล ร่วมกันทอดมัน กับคณะเนาะ พร้อมด้วยคณะร่วมกันเป็นเจ้าภาพ ทอดมัน แล้วก็มีอีกหลายๆส่วนคุณหญิงเจ้าภาพอุปถัมภ์ท่านก็เป็นเจ้าภาพ อาหารหลายอย่างหลายชนิดก็โยมก็คงจะเพียงพอตอนเช้า ไม่เกิน8 โมงเช้าจะมีตักบาตรข้าวเหนียวนะโยมนะ จะมีตักบาตรข้าวเหนียวเปิดโอกาสให้โยมได้ทำบุญร่วมกัน หลังจากนั้นก็พระ ฉันภัตตาหารเช้าเสร็จโยมก็รับประทานอาหารเช้า แล้วก็หลังจากโยมรับประทานอาหารเช้าแล้วก็ประมาณสัก 8:30 ถึง 9 โมงไม่เกินนั้น เรา จะได้ ร่วม ตั้งขบวนแห่จากหน้าวัดเข้ามารอบศาลาการประเรียน ทางวัดได้จัดมโหรี กองชุด แบบ ฉบับ สุดมันว่าอย่างนั้นให้โยมที่ อยากจะสนุกสนานกัน ให้โยมได้
นอนให้พอนะ
ร่วมขบวนแห่
เย็นนี้นอนให้พอพรุ่งนี้จะได้เต้น
นะ ให้โยมได้ร่วมขบวนแห่ในวันพรุ่งนี้
นอนให้หลับ
ส่วนโยมจะ ร่วมสนุกกับทางชาวบ้านก็ให้เต็มที่เต็มกำลัง หลังจากขบวนแห่เสร็จไปสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เวลาไม่เกิน 10 นาฬิกา เราจะร่วมกันถวายทอดถวายองค์กฐินซึ่งปีนี้นั้น ทางคณะสายบุญของเราผู้ที่เป็นเจ้าภาพ ผ้ากฐินนั้นครบยัง ครบแล้วเหรอ พี่ยุพินมายัง ถ้าพี่ยุพินมาก็ครบอ่ะ ไป พร้อม
ผ้ากฐินมีไหมอะ
เดี๋ยวก่อนแจ้งรายละเอียดก่อนจะพูดให้ฟัง หลังจากที่เรา แห่มาเรียบร้อยก็จะถวายองค์กฐินในเวลา 10 นาฬิกา ในเวลา 10 นาฬิกา ผู้ที่เป็นเจ้าภาพก็คือคุณโยมทรงจิตมุ่งยุทธกลางพร้อมครอบครัว เป็นเจ้าภาพพระไตรกฐิน ส่วนพระไตรรององค์สวดชุดที่หนึ่งเป็นของคุณโยมตี้คุณโยมออส พร้อมด้วยครอบครัวเป็นเจ้าภาพ แล้วก็พระไตรชุดที่สองสำหรับคู่สวดสองก็จะเป็น คุณโยมตีหรือว่าคุณโยมอำนาจเติมมัทุรพจน์พร้อมด้วยครอบครัว เป็นเจ้าภาพนอกจากนั้น จะมีเจ้าภาพที่จะเป็นผู้ถวายไตรบริวารอีก18ไตร รวมแม่เขียวด้วยเนาะ ทั้งหมดจะเป็น18ถึงวัดเดี๋ยวจะเช็คดูอีกทีหนึ่ง สำหรับผู้ที่เป็นเจ้าภาพถวายไตรบริวาร ไตรบริวารถวายใครถวายพระสงฆ์ที่มาร่วมงานทั้งหมดทางวัดได้นิมนต์พระคุณเจ้ามาทั้งหมด15รูปจาก3อาราม จาก3อาราม ก็เพื่อที่จะให้ ญาติโยมได้ร่วมบุญด้วยกัน หลังจากที่เราถวาย เสร็จก็จะมีเจ้าภาพที่เป็นเจ้าภาพเครื่องไทยทาน ก็เป็นคุณโยมตีจัด เครื่องไทยทานมากี่ชุดนะโยมนา10เพื่อ พี่น้องชาวบ้านด้วย ทำเหมือนที่เราทำตอนที่ไปลำปางนะโยม นะเรียกชื่อแต่ละคนแต่ละท่านเข้าไปถวาย เพราะอะไรถึงต้องทำแบบนั้นเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย ถ้าเผื่อว่าเอาถวายเลยต่างคนต่างก็ไปมุงกันถวายมันก็เลยดู
แบงค์พัน
ไม่งามตา
เดี๋ยวแบงค์พันไป
ไม่เกิด
เดี๋ยวแบงค์พันให้ค่าโรงแรม
ความเป็นระเบียบเรียบร้อย ท่านบอกว่าสุขาสังคัสสะสามัคคี
เอานั้นมาเดี๋ยว แบงค์พันไป
สถานที่แห่งใดมีความสามัคคีย่อมนำมาซึ่งความดีงาม
ไม่มีตังค์มีแต่แบงค์ใหญ่ๆ
ย่อมนำมาซึ่งความเจริญนะ
เอาแบงค์พันไปสองห้อง
อันนี้ฝากโยมไว้หลังจากเราถวาย
หมายถึงว่า
องค์กฐินเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวเราเอาสองห้องเอาแบงค์พันไป
ก็ถวายภัตตาหารเพลแก่พระคุณเจ้า
เอาเดี๋ยวไว้ให้เขา
ในระหว่างที่พระคุณเจ้าทำภัตกิจฉันภัตตาหารเพล
เดี๋ยวมีแบงค์ใหญ่ใช้ยาก
ทางคณะกรรมการชาวบ้านและชาววัด มีมติว่า จะได้จัดพิธีบายสีสู่ขวัญให้กับคณะกฐินของเรา นะพิธีบายสีสู่ขวัญซึ่งเป็นพิธีกรรม ของคนอีสานที่ทำเพื่อเป็นการรับขวัญ แขกผู้มาเยี่ยมเยียน รับขวัญคณะบุคคลที่มีความสำคัญเรียกว่าบายสีสู่ขวัญให้กับคณะของเราทุกคนทุกท่าน หลังจากที่เรา เข้าสู่พิธีบายสีสู่ขวัญเป็นที่เรียบร้อย ก็จะได้เสร็จพิธีโยมก็รับประทานอาหารรับวัตถุมงคลรับอาหารเสร็จก็รับวัตถุมงคล จากหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสแล้วก็ รับของชำร่วย แล้วก็ รับ อาหารก็จะนำมาแจกพรุ่งนี้ ทางวัดก็จะได้จัดเตรียมข้าวเหนียว ไก่ทอด ไว้ ขึ้นรถ ให้โยมได้รับประทานเช่นเดิม เนาะรายละเอียดคร่าวๆก็ประมาณนี้ ซึ่งแจ้งให้ญาติโยมท่านทั้งหลายได้ทราบกำหนดการร่วมกันเพื่อจะได้ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเป็นไปในทิศทางอันเดียวกัน เพื่อที่เราจะได้มี แนวทางในการปฏิบัติร่วมกัน ถ้าไม่ชี้แจงแจ้งรายละเอียดกันอาจเขาจะพาไปไหนเนาะ จะทำอะไรเมื่อไหร่ยังไงเราก็จะวางแผนชีวิตไม่ถูก เนาะอันโยมก็ทุกคนทุกท่านก็ทราบ เบื้องต้นต่อจากนี้อาตมาจะขอรบกวนโยมพี่ภูล ได้ ช่วย เก็บค่าโรงแรมเนาะส่วนหนึ่ง เราลงจากวัดนี่ โยมที่ยังไม่ได้นำขยะลงไปทิ้ง ก็ลงไปวัดเราก็เอาขยะลงไปทิ้งด้วยเนาะ จะได้ช่วย ทางรถของเราด้วย นี่เดี๋ยวเช็คตามรายชื่อนี่พี่ปูนห้องหนึ่งก็เลยให้กับทางรถ เราได้เข้าพัก นะ ของพี่ติ๋มนะของพี่ติ๋มนะ3 ห้องนะ3 ห้องนะ ก็ต้องขออภัยโยมหลายคนหลายท่าน นะในส่วนของการจองโรงแรมก็ดีในส่วนของการจองที่นั่งรถก็ดี ตลอดระยะเวลาตั้งแต่โยมเปิดให้โยมได้จองที่นั่งก็ดี เปิดให้จองโรงแรมก็ดี ไม่นิ่งครับ เพราะงั้นเรื่องของความปลอดภัยต้องมาเป็นอันดับหนึ่ง อาตมาบอกว่าคนขับ รถเนี่ยอาจจะเก่าบ้างใหม่บ้างอันนี้ก็ยอมได้ แต่คนขับเนี่ย เราต้องเคยขี่เคยนั่งแล้วเห็นเขาขับแล้วมั่นใจว่าเขาขับแล้วมัน เรารู้สึกอุ่นใจปลอดภัย
ว่าโรงแรมก็เตรียมไว้ให้แล้วไม่เราก็เลยต้องจ่าย
เออ ใช่ ใช่ผีอยู่ที่วัด
เอาอย่างนี้
เขาไม่ได้เอาผีไปไว้โรงแรม
ไม่นอนใช่ไหม ไม่นอนก็ เดี๋ยว
โรงแรมเขาว่ายังไง
อ้าวถึงแล้วนะโยมนะท่านที่นอนโรงแรม กระเป๋าไม่ต้องเอาลง
ครับผม เราไม่ต้องเอาอะไรหรอก
เอาเฉพาะกระเป๋าถือ
เอามือถือไป
เอาเฉพาะ
เอาของที่คุณจะทิ้งไง
ซองกฐิน
แล้วถั่วคุณแมวไปไหน
เอาเฉพาะปัจจัยสิ่งของจำเป็นสิ่งของมีค่าทรัพย์สินมีราคา
คุณจะใส่อะไรอีก คุณจะทิ้งเหรอ เออ
ก็อย่างที่ได้แจ้งโยมไป
เดี๋ยวเผื่อเจอเด็กจะได้ให้มันไป
นะ อย่างที่ได้แจ้งโยมไปว่า
ที่วัดอ่ะ
ก็ไปไหว้พระประธานก่อน
เอาเนี่ยแฝนไหมเนี่ยพอเราไป
ในศาลาก่อนเนาะ
นู่น
ส่วนอาหารที่จะต้อนรับโยมนั้นอยู่ในศาลาการประเรียนหลังเก่า นะพอไหว้พระเสร็จก็ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าให้เรียบร้อย ก็มาทานข้าวอย่างอื่นทานข้าวเสร็จก่อนค่อยมาว่ากัน นะทานข้าวเสร็จแล้วก็ให้โยมมาศาลาการประเรียนหลังใหม่นะโยมนะ ในประลัมพิธี
อืม
ลานสูงอยู่
ฮ่าถึงแล้วที ขาบวมแล้ว
ก็ รบกวนโยมเอาขยะลงไปทิ้งด้วยเนาะ เอาขยะลงไปทิ้งด้วย
วัดบ้านโนนทราย
อ๋อ
อะไร
เดี๋ยวหายเมื่อกี้ยังไม่ใช่
อ๋อ เข้าไหมล่ะ
ร้อยนะ
ไหนมันเลื่อนบอกไม่เข้าไง
เกือบร้อยเกือบร้อย ไม่อันนี้ของเขาไม่เข้าแต่ของเรา
อ๋อเหรอ
ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
โอ้โยนทิ้งไปเลยนะหน้าต่างข้างๆ
เอามาให้เรา
มีไหมเอามาเอาปาก
ไม่เยอะหรอก ผมก็อีทไปหน่อย
ตอนนี้เราก็มาถึงสถานที่วัดบ้านโนนทรายคำที่เรียบร้อยฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในวัดนะที่ได้มา
มีอีกป่ะนะ
นี่ก็ นี่ครับ
พี่ดามีอีกป่ะน่ะ